ฤดูร้อนขนร่วงหรือผลัดขนกันแน่
ผลัดขนกันแน่
สวัสดีค่ะพบกับรายการลูกเราเป็นหมาหรือหม
สวัสดีครับ ลูกเราเป็นหมาหรือ หมี
ี วันนี้มากับเพอร์มินนะคะ กับหัวข้อคอนเทนต์ในฤดูร้อนค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องมาบอกก่อนเลยว่าสำหรับน้องหมาที่มีขนสองชั้นเนาะแต่ละสายพันธุ์เนาะมันก็จะผลัดขนเยอะหรือน้อยแตกต่างกันไป น้องหมาที่มีขนสองชั้นครับก็บีมจะยกตัวอย่างที่แบบขนสองชั้นแบบที่ขนยาวปานกลางเนาะก็คือเช่นพวกบางแก้วไซบีเรียนปอมเปอเรเนียนรวมถึงคอกี้
ค่ะ อื ม คอกี้
น้องหมาในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีการผลัดขนเหมือนกันเนาะแล้วก็ในกลุ่มของน้องเราก็คือเป็นแบบขนสองชั้นแบบหนาและยาว มีเชาเชา Alaskan Malamute
ทิเบตันเนาะ
Tibetan Mastiff แล้วก็นิวฟาวแลนด์
อ๋อ นิวฟาวแลนด์
ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีการผลัดขนโดยเฉพาะหน้าร้อนแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในบ้านของเราเนี่ยก็คือน้องเฮอร์มินเนี่ยมีการผลัดขน
ตอนนี้เพอร์มินอายุเท่าไหร่แล้ว
อย่าง ประมาณ1ปี8-9 เดือนครับ น้องก็จะมีการผลัดขนมากมากๆ โดยเฉพาะน้องหมาเพอร์มินที่นำเข้า
ค่ะ
ก็จะมีการผลัดขนที่มากกว่าเนาะเพราะว่าเขามาจากเมืองจีนแล้วเป็นเมืองที่หนาวถึงขั้นมีติดลบอะไรแบบนี้เลย
มีอากาศที่เย็นกว่าบ้านเรา
ซึ่งวันนี้จะมาบอกแล้วก็ให้เราสังเกตกันแบบง่ายๆ แล้วก็หมอจำแนกมาทั้งหมด3หัวข้อครับ หัวข้อที่1คือ
ขนหยาบ
ขนร่วงเยอะ
มีรังแค
ไม่เงางาม อันนี้เนี่ยหมอจะอยู่ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะเพราะว่าพอเราเป็นเจ้าของเนี่ยเราก็จะมองว่าเฮ้ย มันผลัดขนหรือว่ามันขนร่วงกันแน่ในณจุดเนี้ย
อันเนี้ยคือตอนแรกอะเฟนเห็นแล้วเฟนก็แบบป้าสรุปอันเนี้ยลูกขนร่วงหรือว่าผลัดขน เพราะตอนแรกเฟนเห็นก็ตกใจ
ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือพอเราแหวกขนไปเนี่ยถ้าเป็นการผลัดขนนะครับจะต้องมีขนเล็กๆขึ้นมา ก็คือขนเนี่ยมีการ
อันนี้คือขนที่หลุด
ขนก็จะมีการสร้างขึ้นมาใหม่เนาะซึ่งเส้นขนของน้องหมาเนี่ย ที่เราจับอยู่เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับแต่ส่วนในรากขนเนี่ยก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะอันนี้หมอจะแยกง่ายๆแล้วการที่ผลัดขนเนี่ยก็คือตัวรากขนมันก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นเส้นขนเนาะ
อือหือ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการเจริญเติบโตหรือวัฏจักรของขนอยู่ตลอดเวลา
เหมือนร่วงขึ้นใหม่
ใช่
ผลัดแล้วขึ้นใหม่
และขนเนี่ยถ้าเป็นผลัดขนจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นขนที่เงางามนะครับ
อันนั้น เธอมีเงางามไหมอ่ะ
เงางามครับผมแล้วก็ตัวพอเราแหวกผิวหนังไปเนี่ยจะต้องไม่มีรังแค อือฮึ
อันนี้เพอร์มินไม่มีรังแคค่ะเพราะว่าเฟียสเป่าทุกวันหวีทุกวันก็จะไม่ได้เห็นว่ามีรังแค
อ่าฮะ อือฮึ ซึ่งในหัวข้อแรกเนี่ยแก้ไขง่ายๆเลยครับก็คือเราจะต้องทำความสะอาดตัวหวีขนเป่าขนอย่างเงี้ยทุกวันเนาะเพราะว่าการหวีขนเนี่ยก็เป็นการช่วยในการทำให้ขนที่เป็นการผลัดเนี่ยออกไปด้วยแล้วก็เป็นการกระตุ้นที่ดีด้วยสำหรับเส้นขนทำให้ขนเงางามโดยที่ไม่ต้องจำเป็นจะต้องเสริมพวกวิตามินเลยครับผม สองครับผมขนร่วงเยอะแบบ
เกาคันเลีย
แถมอ่อนเพลียด้วยครับ
อ๋อมีร่างกายอ่อนเพลียด้วยอะนะคะ
อันนี้เนี่ยใช่ครับอันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับปรสิตอาการพวกนี้มันจะควบคู่กันเนาะเพราะว่าพอมีปรสิตมันก็จะทำให้ร่างกายของน้องเนี่ยอ่อนแอไปด้วยอย่างเช่นเห็บหมัดเหาไรพวกนี้เนาะปรสิตภายนอกที่มาเข้ามาในตัวของน้องซึ่งอันเนี้ยพอเราดูว่าเอ๊ะทำไมขนมันร่วงเยอะแล้วเราก็ลองแหวกขนดูครับผม
อือหือ
พวกนี้เนี่ยก็บางทีเนี่ยก็จะเจอพวกเห็บหมัดเหาไรเพิ่มเติมขึ้นไปเนาะรวมถึงการติดเชื้อรา
อ
เชื้อแบคทีเรีย
ืม
ต่างๆด้วยครับอย่างเช่นแบบผิวหนังอย่างเงี้ยเนาะไปแบบไปโดนเกี่ยวมาแล้วเราไม่ได้ทันสังเกตแล้วพอเราแบบเฮ้ยทำไมขนมันร่วงเราก็จะเห็นเป็นแบบเฮ้ยเป็นเยิ้มๆเกิดจากเชื้อราจริงไหม
อืม อือหือ
หรือว่าเกิดจากแบบเป็นแผลมาแบบนี้ครับผมซึ่งอาการพวกนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ติดเชื้อได้แล้วก็มีอาการก็คืออ่อนเพลียตามมานั่นเอง
กับหัวข้อที่3ค่ะกินน้อยแต่น้ำหนักน้องหมายังเพิ่มขึ้นค่ะ
อือฮึแถมขนเนี่ยร่วงแบบสมมาตร
อืม
คือการร่วงแบบนี้เนี่ยปกติการผลัดขนหรือขนที่จะเป็นการออกไปเนาะมันจะต้องแบบร่วงแบบผลัดแบบค่อยๆผลัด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 ไป
ค่อยๆผัดไล่ไปอะนะคะ
เอออ่าฮะแล้วอย่างที่พี่เฟียสบอกแบบว่าเฮ้ยกินน้อย ขนร่วงแต่ไม่อ้วนขึ้นอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนไทรอยด์ที่เป็นไทรอยด์ต่ำนั่นเอง
แต่อ้วนขึ้น อืม
ก็คือร่างกายแบบการเผาผลาญน่ะน้อยลง
การสร้างฮอร์โมนต่างๆมันไม่ปกติ
ร่วงแบบสมมาตรที่เป็นแบบทำให้แบบน้องเป็นเหมือนหางหนูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดยเฉพาะตรงห้องเนี้ยด้านหน้าจะไม่ค่อยร่วงนะแต่จะร่วงแบบ
แต่จะไปร่วงตรงบั้นท้ายช่วงหลังเป็นต้นไป
อ่าฮะอันเนี้ย อ่าฮะเป็นฮอร์โมนก็เกี่ยวกับ Cushing syndrome
อื
หรือว่า alopecia X ที่น้องหมาพันธุ์เชาๆหรือว่าปอมโปเรเนียนชอบเป็น
ม
ครับผมอันนี้ก็คือเป็น3หัวข้อที่ผมสรุปมาให้เนาะสำหรับการที่เป็นความแตกต่างระหว่างการผลัดขนแล้วก็ขนร่วงครับผม
การผลัดขนและขนร่วงเนี่ยจริงๆก็มีวิธีการสังเกตที่ แตกต่างกันนะคะอาจจะมีความคล้ายกันบางคนอาจจะแยกไม่ออกเพราะฉะนั้นนะถ้าไม่แน่ใจก็พาไปพบแพทย์
อือฮึ อ่าฮะ
ก็จะช่วยได้เยอะค่ะส่วนในเรื่องน้องหมาพันขนต่างๆหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่มีขนนะคะก็จะแนะนำเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือในส่วนของอาหารการที่น้องหมาได้กินอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะนอกจากที่จะไปเลี้ยงในส่วนของร่างกายต่างๆแล้วเนี่ยส่วนอาหารที่เหลือเนี่ยเขาก็จะส่งผลมาถึงขนค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าสารอาหารไม่ถึงคุณภาพอาหารไม่โอเคก็อาจจะทำให้น้องหมาขนร่วงผลัดขนก็ขนขึ้นช้าขนไม่สวยเงางามนั่นเองค่ะ
ใช่ อือฮึอันนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้ ร่นระยะเวลาการผลัดขนหรือว่าขนร่วงต่างๆก็จะน้อยลงแล้วก็กลับมาหายได้ไวถ้าสารอาหารเพียงพอนะครับ
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเพอร์มินเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกในการผลัดขนเนาะ
อือฮึเราก็จะเห็นไหมเมื่อกี้
ตอนนี้เขาขยับตัวก็จะเห็น ผิวหนังเขา
อือฮึ
จากตอนนี้เขาขยับตัวนะคะ
อือฮึโอเค
โอเคคลิปนี้สำหรับเรื่องของการผลัดขนน้องหมาในช่วงฤดูร้อน
ร้อน
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวใครมีข้อสงสัยยังไงอยากจะให้เราสองคนทำคอนเทนต์อะไรบ้านลูกเราเป็นหมาหรือหมียินดีที่จะทำให้นะคะยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันค่ะ
อือฮึ อืม ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ตริง โอเควันนี้ไปกันแล้วค่ะกับลูกเราเป็นหมาหรือ
เป็นหมาหรือ
หมี